กอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่เขียนยังไงนะ
กอเอ๋ยกอไก่
คำที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ กอไก่ กอกา กอกุ้ง ขอไข่
ขอไข่ในเล้า
ขอไข่เขียนยังไงนะ
ขอไข่ในเล้า
คำที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่ ขอขา ขอแขน ขอขนม ขอขวด
ขอขวดของเรา
ขอขวดเขียนยังไงนะ
ขอขวดของเรา
น่าเสียดายที่ปัจจุบันเราไม่ได้ใช้ขอขวดกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราใช้ขอไข่แทน เขียนแบบนี้ค่ะ ขอขวด คอควาย
คอควายเข้านา
คอควายเขียนยังไงนะ
คอควายเข้านา
คำที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย คอควาย คอโค คอคิ้ว ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งเตือนสำหรับอักษรต่อไปด้วยนะคะ